สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักรกับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร วันนี้ตามติดทีมงานเสียโต้งนะครับ กับภารกิจงานลื้อป่า จากที่ได้รับโครงการใหญ่มาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาเป็นงานลื้อป่า นี่นะครับซากขยะเมื่อสักครู่ที่พี่มดตีไว้ แล้วก็ทำการตัดเป็นทางนะครับ ชันเหมือนกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูว่าพี่มดอยู่ระดับไหนแล้ว ชันพอสมควรครับ ขออยู่ระยะห่างดีกว่านะครับ หลายท่านอาจจะทราบนะครับ ผมกลัวเครือครับ โดนมาหลายรอบแล้ว บริเวณที่ทำนี้ก็อยู่ติดกับเขตวัดนะครับ คือเราจะทำการ รื้อป่า ให้กับทางวัดด้วยนะครับ คุยกับทีมงานเสี่ยโต้งแล้วนะครับ คือ เป็นการทำบุญด้วยนะครับทำให้บริเวณเขต จุดวัดนี่ สะอาดสะอ้านด้วยนะครับ พอดีมีโอกาสได้ทำครับ เป็นที่ติดติดเขตวัด ขึ้นไปคุยกับหลวงตาก็หลวงตาก็เห็นดีด้วยครับ ที่ค่อนข้าง ลำบากพอสมควรนะครับเป็นที่ ชันนะครับ คือต้องปรับระยะการยืนไปด้วยแล้วก็ลื้อไปด้วยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูชั้นบนสุดกัน ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดตรงบริเวณนี้แล้วนะครับ สูงมากครับ ก็ดีนะครับบริเวณนี้รกร้างมานานพอสมควร หมดเยอะนะครับอุปสรรคของผม โอ้โห โดนไปแล้วครับ โดนหมดลุมแล้วครับเดี๋ยว ขอโทษด้วยนะครับถ้า ภาพไม่นิ่งครับ ผมโดนหมดเล่นงานแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกอไผ่นะครับ คือมุมยืนจำกัดเลยนะครับ การทำงานก็ ต้อง control ดีๆนะครับคือการดึงแล้วรถสไลด์ก็อันตรายครับ เพราะตอนนี้คือลักษณะการยืนคือสุดแล้วนะครับ โอ้ย โอ้โห โอ้หมด การเข้ามาถ่ายทำนะครับ ในเขตป่า รกร้างแบบนี้สิ่งที่ผม ระแวงก็คือเป็นพวก ผึ้งมิ้มนะครับ งูนะครับ สัตว์มีพิษ โอ้ยโดนอีกหนึ่งดอกหมด แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมไม่อยากเจอนั่นก็คือ กิ้งกือนะครับผมกลัวมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่ก่อนครับไม่ไหวครับตรงนี้มดเยอะมาก เดี๋ยวตัดเป็นชั้นทางไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลงไปสู่เริ่มลงด้านล่างแล้วนะครับ ก็แอบมีขยะนะครับ มีคนนำขยะมาทิ้งเพราะว่าเป็นที่ ป่าค่อนข้างรกนะครับ พอดีครับเดี๋ยวจัดการกับ ขยะแล้วก็ถมไปเลย ผมเห็นมุมที่จะไป ดูอยู่ด้านนู้นแล้วนะครับ น่าจะถ่ายจากมุมสูงได้ ไปครับเดี๋ยวผมพาชมอีกหนึ่งมุมมุมสูง นี่นะครับมุมจาก ด้านบนนะครับเมื่อสักครู่เรายืนอยู่ด้านนู้นนะครับ นี่นะครับขยะแอบมาทิ้งกัน โอ้โห หนีหนีมาด้านนี้ก็ยังเจอมดอีกนะครับ ว้าย มดเยอะมากเลย
เราผู้กองตายกัน
อืม
มันไม่เข้ามา
ฮะ
มันไม่เข้ามา
ผู้ใด มาครับบ่ายโมงว่ากันต่อ โอ้โหมาถึงล้ม ต้นใหญ่ลงแล้วนะครับ ตอนนี้ปรับ บริเวณด้านล่าง นี่ สร้างเป็นทางนะครับ ตัดบริเวณตีนโนน ดันไปกองรวมกันไว้กองเดียวนะครับ บริเวณนี้แอบทิ้งขยะกันไว้เยอะเลยนะครับ คราวนี้เป็นป่าโล่งแล้วคงไม่มีใครกล้ามาทิ้งนะครับ ก่อนหน้านี้รกร้างมานาน ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวแวะ มาเชื่อม จุดล็อกของสิบล้อสักหน่อย ซึ่งมาทำที่อู่ผมเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่งานหน้านะครับ วันนี้ผมกับทีมงานเสียโต้งขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ